สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี อ่าเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับเป็น อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบหกแล้วครับผม อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบหกแล้วครับวันนี้ก็มีพระสมเด็จแล้วก็พระเหรียญมาแบ่งปัน อ่าราคาย่อมเยาเหมือนเดิมครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมทุกรายการครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผม ลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับนี่ เป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะครับนี่ครับ อ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จหมายเลขหนึ่งนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขหนึ่งครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสองครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสามครับผม นี่ครับอันนี้เป็นพระสมเด็จหมายเลขสามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสี่ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขห้าครับผม ครับอันนี้เป็นหมายเลขห้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขหกครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับผมโทรมาจับจองกันก่อนได้ครับผมวันนี้ก็แบ่งปันเหมือนเดิมครับผมสององค์สี่ร้อยบาทครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม แต่ถ้าองค์เดียวก็สองร้อยห้าสิบบาทครับผมเก็บเงินปลายทางเหมือนกันครับผม ไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผม จ่ายเงินแค่ค่าของเท่านั้นนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขหกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขเจ็ดครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขเจ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขแปดครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขแปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขเก้าครับผม ครับอันนี้เป็นหมายเลขเก้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขสิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเอ็ดครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้หมายเลขสิบเอ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสองครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลขสิบสองนะครับ นี่ครับอันนี้หมายเลขสิบสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสามครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขสิบสามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสี่ครับผม นี่ครับหมายเลขสิบสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบห้าครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลขสิบห้าครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบหกครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลขสิบหกนะครับผม อันนี้ก็สององค์สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผม ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางครับผม เก็บเงินปลายทาง ไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผม จ่ายเงินแค่ค่าของเท่านั้นนะครับ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบหกนะครับผม ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับ นี่ครับ โทรมาจับมาจองกันก่อนได้ครับผม สององค์สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับผมวันนี้ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านกันด้วยครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็คลิปไหนที่มาแบ่งปันกันครับผม นี่นี่เป็นหมายเลขสิบหกนะครับ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเจ็ดครับผม นี่จะเป็นหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ อันนี้หมายเลขสิบเจ็ดครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบแปดครับผม ครับ อันนี้หมายเลขสิบแปดครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเก้าครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเก้านะครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบครับผม นี่ อันนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบนะครับ นี่ครับ อันนี้หมายเลขที่ยี่สิบครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระซุ้มกอหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผม นี่ครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ได้มาหนึ่งองค์ครับผม เป็นพระซุ้มกอครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผมนี่ เป็นหมายเลขยี่สิบสามนะครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลขยี่สิบสามครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขยี่สิบสี่ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สวงครับผมนี่ รุ่นอ่ายิ้มรับทรัพย์ครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นยิ้มรับทรัพย์ครับผม หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่ครับผม หลวงปู่สวงครับผม นี่ครับผม รุ่นยิ้มรับทรัพย์ครับผม เทวดาเล่นดินครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขยี่สิบสี่ครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขยี่สิบห้า อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับผม เป็นหมายเลขยี่สิบห้านะครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลขยี่สิบห้าครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมก็ add ไลน์มาดูได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ